ลุงหนวดกลับมาแล้วละแต่ก็ยังเซ็งอยู่อ่ะ เพราะมันยังตามมาอยู่ที่สำคัญเยอะกว่าเดิมด้วย เฮ้อเสร็จสักที หวังว่าจะไม่มีอะไรพังอีกนะ นั่นไงนั่นไงกูเพิ่งพูดไปเอง
หวัดดีลุงหนวดจำผมได้ไหม
จำไม่ได้อ่ะ ตอนไหนเหรอ
แน่ใจนะลุง
แน่สิ
ก็ตอนที่ผมอยู่ข้างหลังลุงไง
จำไม่ได้ สวมหน้ากากก่อน เอาเดี๋ยว สวมผิด
เอ็งว่ามันเป็นคนหรือเปล่าฮะไอ้อาเบะม่วง
แล้วกูจะถามใคร
งั้นพวกเราไปกันเถอะนะ
เออ อะไรของมันวะเนี่ย ก็ดีละ ไม่ตายอ่ะ ขอเปิดไฟฉายหน่อยแล้วกัน อ่ะ ชิบหาย
อ่านไปใช้ไหมครับก้อนละห้าร้อยบาท สนใจไหม
กูไปซื้อบิ๊กซีดีกว่า
ซื้อกับผมเถอะบ้านผมจน
เรื่องของเองสิ เสียงอะไรอีกวะนั่น
<laughs> ลุงจ๋า เออไม่มีประตูให้ปิดแล้ว ไม่มีอะไรชนแล้ว
โอ้ยกูไม่มีอารมณ์แล้วเนี่ย แบตกูเพิ่งไปอยู่เนี่ย
เสร็จแน่ลุงหนวด
เอาหายไปไหนซะละ ลุงตามองไม่ทันเลยนะเนี่ย วับดีจริงๆ และอย่าลืมไปดูภาคแรกกันด้วยนะ เดี๋ยวลุงโกน่าจะบอกให้ และอย่าลืมไปดูของต้นฉบับเขาด้วยล่ะ subscribe ช่องนี้ด้วยนะ และอย่าลืม subscribe ช่องต้นฉบับด้วยล่ะ กูละงงไปหมดแล้วเนี่ย
ลืมหมุนกล่องเองหรือเปล่าวะที่รัก
โอ๊ย